สวัสดีค่ะ คนดูช่อง FIN IN CAR วันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่ง EP ที่จะมาสัมภาษณ์เบื้องลึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วกันอะของพี่ต้นกล้านะคะฟรีฟายนั่นเอง
วู้ฮู้
แนะนำตัวหน่อยพี่กล้า
สวัสดีครับผมก็ชื่อต้นกล้านะผมก็เป็นสตรีมเมอร์แล้วก็เป็นพวกยูทูบเบอร์ด้วยทำพวกคลิปต่างๆเลย
อ่าฮะ อ๋อ
ครบวงจรอ่ะมึงงี้ดีกว่า
วงจรเลยเหรอ
ครบวงจรครับ
คลิปเดี๋ยวก่อนคลิปที่ว่านี่มีคลิปอะไรบ้าง
คลิปลงอ่างบ้างคลิปเที่ยวสาวอะไรอย่างงี้มีหมดเลยทุยพี่โอ
อันนี้คือพี่เจสอนมาใช่ป่ะ
้ ใช่ผมเพราะผมไอ้
รู้เรื่อง
เรื่องจริงนะพี่เจเขาทำจริงแต่ของผมมันเป็นเรื่องพูดเล่นจริงไหมครับ
อ่า
ได้
ตบฟ้าตบฟ้าตบฟ้า
ชัดแล้วนะครับผมก็เลิกลักนะครับ
ทำ ทำอาจจะจริงก็ได้ครับแต่ว่าเวลากล้าทำอ่ะกล้าไม่เคยชวนพี่ไปทำด้วยเลย
เพราะผมไม่เคยทำจริงไงครับผมก็เลยไม่ได้ชวนนะครับผม
<laughs> ก็น้อยใจอยู่เรื่องเดียวแหละ
เรื่องเที่ยว
อืม
อ่ะเราข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่าพี่เจครับ
<laughs> ตอนนี้เขาแบบว่ามีคนรู้ใจแล้ว
ใช่แล้วมีแฟน
เราก็จะพักเรื่องนี้ไว้นิดนึง
เราไม่เคยมีไม่ใช่พักไม่เคยมี
อ๋อ
เราไม่เคยมีอยู่แล้วฮะ
ก็น่าจะเศร้าๆหน่อยนะช่วงนี้โควิดก็เมมก็ไม่ได้ใช้เลยอย่างงี้ใช่ป่ะเออ
ไม่ได้ใช้เลยโอ้สมัครไว้เดือนละโห5-6 โมง 5-6 หมื่นไม่ได้ใช้เลยเฮ้ยลงรถตอนนี้เปิดประตูยังไงนะพี่
ทำไมเรามีแต่เรื่องเนี้ยวันเนี้ย
ใช่คือเนี่ยแล้วปกติเราภาพพจน์คนก็มองว่าเป็นคนชอบลงอ่างแล้วเจอนี่เข้าไปอีก
อ่างน้ำที่บ้านอ่างจากุซี่อย่า
ใช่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  ใช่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 
อ๋อคือพูดง่ายๆคือไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลยครับ
ไม่เคยไปโรงอ่างเลย
เราส่งแบบนี้เนี่ยเราเนี่ย โอ้ตายตายเอามาฆ่าชัด
โอเค
นี่ทุกวันนี้ไปนี่น้องๆเขาจำหน้าไม่ได้นะ
ๆทำไมพี่
ก็เราไม่ได้ไปนานไง
ไม่เคยไปโอ้ ไว้แล้วครับเราเข้าประเด็นอื่นต่อไปดีกว่านะครับผม
โอเค ได้ค่ะอ่ะ
ขอโทษด้วยครับเด็กๆทุกคนก็อันนี้
ใช่
EP พิเศษเนาะอย่างที่คิมมี่บอกก็ปกติเราก็จะมี pro player นะของ PUBG Mobile เนาะวันนี้ขอข้ามเกมนิดนึง
ใช่
พอดีว่าโอ้โหนี่คนนี้นี่ไม่ได้ครับสุดพิเศษน้องรักของพี่ก็ทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วว่าก้าก็เป็นสตรีมเมอร์แบบแถวหน้าเนาะ
ครับผม
stream เกี่ยวกับ
ครับผม
Free Fire
ใช่ครับ
ก็อันนี้อาจจะแบบด้วยความที่ว่ามันเป็นเกม mobile เหมือนกันเฮ้ยก้าเราแบบอยากรู้อะว่าเกมเนี่ยมันอะไรยังไงบ้างวะมันแข่งขันเยอะไหมอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมาขอความรู้ก้านิดนึงในส่วนของเกม Free Fire เนาะแล้วก็ที่บอกว่าพิเศษเนี่ยเพราะอะไร
ครับผม
ไอคนเนี้ยเราอาจจะเห็นมัน stream บ่อยนะแต่ว่ามันไปออกรายการรับเชิญสัมภาษณ์เลยน้อยมากนะปีนึงจะออกสักครั้งหนึ่ง
ทำไมถึงไม่ได้ออกครับ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วเราไม่บอกกันไปทำไมเราถึงไม่ได้ออก
คือแบบอะไรวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยบอกเราออกปีละครั้งไง
คิวทองคิวทอง
เราดองฉันเขา ทักมาวันนี้นู่นเราตอบอาทิตย์หน้าครับ
ก็งานเยอะครับโทษทีอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาวันนี้อีก4 วันตอบอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ว่าไม่มีคนเชิญนะมีครับแต่ไม่ไป
ใช่ครับผมคือ นี่ ไม่ไปครับไม่ไปยิง
เล่นตัวเล่นตัว
หลับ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 
คนนี้ก็ออกจากบ้านนี่ก็ค่าตัววิ่งเลยครับแค่เดินออกไปหน้าประตูบ้านก็1,000แล้วค่าตัว
หมายถึงค่าแท็กซี่ จบ <coughs> ไม่ต้องต่อแล้ว
โอ้บ้านไกลบ้านไกลมากอันนี้ยอมรับบ้านพี่ก้าอยู่ในสวนสัตว์เหรอ
ไม่ใช่อยู่ข้างๆดีกว่า
อ๋ออยู่ข้าง
เรียกอยู่ข้างๆแหมทุกคนครับ
จังหวะก็ได้
ข้าง
ก็แค่เข้าสวนสัตว์อย่างเดียวเลย
โอ้แทนที่เราจะแบบว่าบ้าไม่อยู่สวนสัตว์อยู่ข้างๆกรงสิงโตอะไรอย่างงี้
นี่อันนี้คือสัมภาษณ์ต้นกล้าใช่ไหมครับผมเกี่ยวเกมล้วนๆเลยเรายังไม่ได้เข้าหน้าเกมมาเลยนะพี่นี่เปิดมาจะ10 นาทีแล้วนะ
กล้าแนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงคนพื้นเพที่ไหนชื่อมีครอบครัวมีพี่น้องอะไรยังไงบ้าง
ครับ เล่าตั้งแต่ตอนผมเกิดเลยไหมพี่ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ
อ่ะได้ โรงพยาบาลอะไรเกิดกี่โมงกี่ยาม
ทะลุถุงยางมาเกิดเริ่มเลยทะลุถุงยางมาเกิดแม่กินยาคุมมาประมาณ2 ปีดันทะลุมาเกิดแม่นั่งร้องไห้ไม่ต้องขนาดนั้นแล้วเนาะไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
เกือบคิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วอ่ะจริง
อันนั้นคือมันคือเรื่องจริงจริงๆมันคือเรื่องจริงจริงๆใช่ทะลุถุงยางมาเกิดเอ้ยทะลุยาคุมเฮ้ยไม่ถุงยางทะลุยาคุมยาคุมเลยยาคุมเลยแม่ร้องไห้พ่อร้องไห้หมดครับ
จริง ใช่เหรอ
อ่า
นะแล้วก็นำมาเป็นต้นกล้าจริงๆอ่ะชื่อตะกร้าพี่ชื่อตะกร้า
โอ้ ใช่เหรอ
กล้า
ใช่ตอนแรกแม่ตั้งว่าอาร์มแล้วทีเนี้ยมีคนข้างบ้านอ่ะเขามีลูกพอดีเป็นเพื่อนผมนี่แหละแล้วทีเนี้ยเขาตั้งว่าอาร์มแล้วเขาบอกให้เปลี่ยนได้ไหมแม่ก็หันไปเห็นตะกร้าเสื้อผ้าแม่ก็ตั้งชื่อว่าตะกร้าเลยแต่พอโตมาก็กระแดะเปลี่ยนเป็นต้นกล้าเองเลยทีเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
อ่าอ๋อนี่คือเปลี่ยนเอง
อ๋อคือ ตอนต้นกล้าเปลี่ยนเองอ๋อ
ใช่เปลี่ยนเองเลยใช่เพราะว่าคนแถวบ้านเรียกกล้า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 แล้วนี่ก็แบบมาทำ YouTube
เป็นกาเหรอเป็นกาเหรอ
วิ กล้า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 แล้ว
กล้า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 
ไม่ใช่กาเขาเรียกกล้าคูก้า
อ๋อครูก้า
เป็นรูปประมาณ
เฮ้ย
เอ๊
นั้น
เฮ้ยอะไรหรือเปล่า
ะ
อะ
อะอะไรอะไรหรือเปล่า
ไม่คือแบบลูกอมลูกอมอ่
อ๋อ อ๋ออ๋
ครูก้า
ะไม่แจ็คไม่แจ็คลูกอมไม่แจ็ค
อ
ก็นั่นแหละ
แล้ว ก้ามีพี่น้องไหม
มีครับ3 คน
กล้าเป็นคนที่เท่าไหร่มีใครอ่า
สุดท้องสุดท้องเลย
อ่า
แล้วก็มีพี่สาว2 คน
พื้นเพนี่ป้า
เป็นคนจังหวัดไหน
กล้าเป็นคนที่ไหน
เป็นคนภาคใต้ครับนครศรีธรรมราชเล่นตายได้ครับเล็กได้
ภาคใต้ เฮ้ย
ทางใต้
ตายเลยมั่นครับ
ขอสักประโยคนึงเฉียบๆ
วับลื้อน้องเบา กินข้าวยังจ๊ะ
เอ้ย
แล้วมาอยู่กรุงเทพนานยัง
จริงๆอ่ะกล้ามาอยู่ตอนตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลาย
อ่าฮะ
แล้วก็ทีนี้พอทีนี้ก็กลับไปอยู่บ้านกับแม่ช่วงเรียนมหาลัยแล้วพอเรียนมหาลัยจบก็กลับมาอยู่นี่ต่อ
อ่าฮะ อ๋อ
อืม
สลับกับพี่ไงเพราะว่ามีพี่มาเรียนที่นี่2 คนก็ไม่มีใครอยู่กับแม่เลยสลับกันไปมา
อ๋อก็คือว่าอารมณ์ว่าจบแบบม.6 ที่ใต้ก็มาต่อมหาลัยที่กรุงเทพ
จบ ม .3 ที่ใต้แล้วก็มาต่อที่นี่ในช่วงม.ปลายแล้วก็กลับไปเรียนมหาลัยที่ใต้
เนี่ยเหรอ อ่าฮะ มาเริ่มเข้าวงการเกมได้ไงเริ่มจากอะไรก่อนอะไรยังไง
เราเริ่มจากเป็นเด็กติดเกมพูดตรงๆเลย
อืม
คือชอบเล่นเกมแล้วก็ทีเนี้ยมันมีคนมาขายคอมมือสองให้คอมมันก็แบบพอจะเล่นไหวอยู่ก็เลยแบบอยากอัปเกรดคอมเครื่องนี้ขึ้นมาอีกหน่อยก็เลยแบบไปขอยืมเงินพี่สาวเพื่อมาแบบทำคลิปอะไรอย่างนี้ยืมมา12,000เลยจากพี่สาวแล้วก็มานั่งทำพอยแบงค์ช่วงนั้นน่ะเล่นแบบเป็นคอมสเปคกากๆอ่ะคือเล่นว่าพอยแบงค์ได้แค่5
อ่า
คนนะเล่นมากนะคือแบบคอมกระตุกแล้วกระตุกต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 ก
อ่า
คือแบบต้องจำกัดโคตรสงสารตัวเองมองไปแบบ
อ่าอ่า
สร้างห้องเล่นได้แค่5 คนอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบไม่ละทิ้งเพราะเราก็ชอบอะเนาะเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูก
อ่า ก็ด้วยความชอบแหละอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นแข่งไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไม่ได้แข่งตอนนั้นคือแบบ เป็นอารมณ์แบบประมาณสตรีมเมอร์เพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์เลยไม่รู้จักใครเราไม่ได้เป็นนักแข่งอะไรเลยครับ
อืม อืมอืมเดี๋ยวก่อนนะเริ่ม stream ตั้งแต่ตอนที่ทำคอมแล้วก็เล่น PB แล้วเหรอ
ใช่เราเริ่มตอนนั้นน่ะก็คือเราก็
เออ
stream วันละ8 ชั่วโมง
อ๋อ
แต่ไม่มีใครดูนะนั่งดูคนเดียว
อ่านานไหม
แหม ก็ใช้เวลานานอยู่แล้วมันจะมาช่วงที่ว่ามีโค้ดสปอนเซอร์ที่ว่าเขาแถมโค้ด
อยู่ โอ้สปอนเซอร์
ในกิจกรรมแล้วก็ได้เงินไปโรงเรียนละ100
อ่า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 
200ใช่ไหมแล้วก็ไม่ยอมไม่กินข้าวเพื่อซื้อสปอนเซอร์มาแจกคนดูเพื่อเรียกคนดูไงแล้วทีนี้ก็
อ่า อ่า
อืม
เริ่มมีคนดูขึ้นมาเป็น10 20 30
อ่า
แล้วเราก็สร้างคอนเทนต์ในที่ว่าไอ้พวกหัวกะโหลก war clan
อ่า
ด้วยความที่เราชอบเล่นเกมเราก็พูดตามตรงคือเราเล่นเก่งอะพี่เอาหัวกะโหลกไปเล่นยิงพวกยศดอกคือแบบร้องไห้หมดอะกลายเป็นว่าคอนเทนต์นั้นก็คือแบบเป็นจุดแจ้งเกิดเรา
อ่า แล้วก็ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยกี่ปีละ
4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีแล้ว
ใช่4-5 ปีแล้ว
ที่เราเริ่มทำ stream แรกๆเนี่ยได้รายได้มั้งไหม
ตอนแรกๆไม่มีหรอกจริงๆแรกๆไม่มีอะแบบโอ้โหใช้เงินตัวเองล้วนๆแต่เราก็ชอบเล่นเกมไงเราไม่ได้คิดถึงรายได้
อ่า อ่า กี่ปีกว่าจะได้เงิน
ผมว่าใช้เวลาประมาณ6 เดือนอะ
6 เดือน
6 เดือนครับ
ก็คือคนดูแบบไม่เกินหลักสิบอะ
อ่า
เงี้ย6 เดือนถูกไหม
ใช่ประมาณนั้นครับใช่
อ่า
แล้วก็เริ่มแบบว่ามีรายได้จากการพวก donate บ้างอะไรบ้างทีนี้ก็เริ่มแบบเริ่มได้เงิน
อ่า
YouTube ขึ้นมาเดือนแรกมันจะได้อยู่ประมาณสัก2-3 พันมั้งประมาณนั้นเราก็เริ่มรู้สึกดีใจเลยอย่างน้อยคือแบบเราไม่เคยรู้เลยว่าเราจะได้เงิน
อืม อ่า
คือเราเพิ่งมารู้ว่าเอ้าที่เราทำมาเราได้เงิน
คือเราทำด้วยความรักความชอบ
ถูกครับ
แล้วเราไม่ได้คิดแล้วว่าแบบเฮ้ยมันจะได้รายได้กลับมาอะไรขนาดนั้นถูกไหม
ถูก ถูก ถูกถูกครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็มาเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะพ่อกล้าเขาจะไม่ยอมรับเพราะว่าพ่ออยากให้ทำธุรกิจของเขาต่อ
อืม
เราก็ไม่อยากทำอ่ะทีนี้เราก็ทำมาก็โดนพ่อด่ามาตลอดแหละ
ที่บ้านทำอะไรอะพี่กะ
ที่บ้านทำพวกงานพวกรับเหมากระจกอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ย
อ๋องี้ stream เราอะแบบในฐานะที่คนปกติอยากรู้ก็คือเราเริ่มมา
ครับ
peak ตอนไหนอะแบบ
เริ่ม
คนดูเริ่มเยอะแบบขึ้นหลักพัน2,000
จริงๆผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน <laughs> ว่ามันมาตอนไหนเพราะว่า มันคือมันก็มาเรื่อยๆผมว่ามันมา peak ช่วงท้ายๆมากกว่าที่ว่าเราเริ่มแบบว่ามีคนรู้จักมากขึ้นแล้วอะครับแล้วทีนี้คอนเทนต์ที่เราสร้างนะคือมันเริ่มโดนใจคนแล้วไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
war clan ที่เราเมื่อก่อนคือเราทำคลิปหัวโลก war clan แต่เราเปลี่ยนเป็นเอา
อืม
war clan เนี่ยมาทำแบบสดๆกลาง stream มันก็เลยทำให้คนเนี่ยแบบดูเรามากขึ้นและรู้จักเรามากขึ้น
อืม อืม
และด้วยความที่แบบกล้าจะยึดคติตรงที่ว่าทุกคนที่เข้ามาดูผมอ่ะคือต้องได้คุยกับผมทุกคน
อ่
อืม
คือผมจะ take care คนดูทุกคนเลยก็คือสวัสดีครับเขาตอบมาเราก็ตอบก็เลยประมาณนี้ครับผมคุยกับทุกคนหมดเลยไม่ว่าเขาจะ
า
donate ให้เราหรือเขาจะส่งดาวเราหรือเพิ่งติดตามนานทุกคนคือเท่าเทียมหมดคนเขาก็เลยแบบอาจจะชอบเราในส่วนนี้ด้วย
อืม อันนี้สำคัญนะครับทุกคนการเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเฮ้ยเราจะเล่นเก่งอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวเราก็ต้องแบบการแบบโต้ตอบกับคนดู
อืม อ่าครับ
FC ของเราเฮ้ยเขาถามอะไรมาเราตอบเลยมันเหมือนกับเราให้ใจเขาอะเรา take care เนอะเราอ่านทุกทุกคอมเมนต์ทุกข้อความอะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมถึงแบบเราแบบอาจจะแบบมีกิจกรรมอะไรเล่นกับเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นการสร้างแฟนคลับ
ถูกครับ ถูกครับ ใช่ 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 ถูกถูกถูกครับ ถูกครับ
แล้วอยู่ดีทำไมถึงมาเล่น Free Fire
ดูดีมันมาเล่น Free Fire เพราะว่าคือพูดตรงๆว่าตอนนั้นอ่ะอันนี้เราไม่ได้ว่าเกมนะด้วยความที่ว่ามันมีพวกโปรแกรมช่วยเล่นเยอะช่วงนั้นอ่ะเราโดนโจมตีแบบอย่างหนัก
เออ อ่า ไม่ถึง PB อ่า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 
ใช่ PB เราก็เลยแบบว่าด้วยความที่ว่าแบบเราไม่สามารถ stream ได้เลยอ่ะ
อืม
เราก็เลยแบบย้ายไป ROV ก่อน
อืมอืม
พอไปย้าย ROV ปุ๊บเรารู้ว่า ROV มันไม่ใช่ทางเรา
อ่า
มันแต่ว่าเราอะชอบแนวสุ่มของแต่มัน ROV มันเป็นเกมแนว MOBA แบบใช้สมองในการเล่น skill กับเพื่อน
อืมเราไม่มีสมองว่างั้น
ไม่คือเรามีแต่คือ
โทษโทษโทษ
แม่คุณดูดิครับเอาอีกแล้วอะไม่คือ MOBA มันเป็นเกมที่ว่าคุณคนเดียวไม่สามารถแบกเพื่อนทั้งทีมได้
อ่า
โอกาสที่คุณจะพลิกแบบว่า 1-5หรือว่าแบบคนเดียวมันยากมาก
อ่าอ่า มันยากมันยากมันต้องอาจจะเป็นไปได้แต่ว่ายากมากอ่า
ยากมากคือแบบ ของมันต้อง full จริงๆผมคิดว่านะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเกมยิงปุ๊บเนี่ย1-5เนี่ยเราใช้
อืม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 
skill การหลบการจุกต่างๆเราสามารถมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาได้แล้วทีเนี้ยผมก็ไปเจอเกม Free Fire เพราะว่า Free Fire ผมเห็นว่าเด็กเล่นเยอะ
อืม
เราก็น่าจะเล่นเกมนี้ดูพอเราลองเข้ามาปุ๊บผลตอบรับมันดีตั้งแต่คลิปแรกเลย
อืม
YouTube คลิปแรกที่เราลงไปนี่ยอดวิวเท่าไหร่
ยอดวิวตอนย้ายไป ROV ก่อน ROV เนี่ยเราคิดคอนเทนต์แบบกวนตีนอ่ะเพราะความที่เราเห็นว่าเป็นเด็กอ่ะเนี่ยออกของเหมือนกัน5ชิ้นแค่คนดูล้านหนึ่งเรา what the
เอานะจังหวะเมื่อกี้บอกเลยของเราแม่งอย่างโหดนะฮะ
ไปย้ายเกมละก็เลยไปเลยทีเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอเราไปทำ Free Fire ปุ๊บเฮ้ย500,000คลิปแรกของเรา
อ่า
ทีนี้เราก็เลยแบบเรารู้แล้วว่าเกมเนี่ยคือแบบฐานคนดูจะเป็นยังไงเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรด้วยความที่แบบว่าคือเราเรียนการตลาดมาแล้วเราจะพยายามแบบว่าศึกษาข้อมูลต่างๆ
อืมอืม หนุนหนอ
อ๋อ
อันนี้พูดความจริงเลยเพราะว่าตอนกล้าทำอ่ะกล้าเข้าไปปรึกษาอาจารย์เลยว่าอาจารย์ครับผมอยากทำเงี้ยทำไงดีอาจารย์ก็ถามว่าแล้วทำไมคนต้องมาดูเราอ่ะถามคำเดียวก่อนเพราะคุณไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านทุกวันทุกวันว่าเราทำยังไงให้คนมาดูเราอย่างเงี้ยเราก็พยายามศึกษาไปก็เลยกลายเป็นว่าเราเกิดที่
อืมอืม อ่า อืม
Free Fire ทีเนี้ยก็เลยอยู่ยาว
อือฮึ
เกมอื่นคือไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเลยครับเกมเดียวมุ่งเกมเดียวเลยตอนนั้น
ทุกวันเนี้ยพอจะบอกได้ไหมว่ารายได้รับต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
โอ้โหพี่มันจะไหวหรือเปล่าถ้าพูดไปมันจะดีเหรอ8 หลัก
แปดเลยเหรอ
แปดหลัก
จดทศนิยมข้างหลังผมรักไหมนับไหมก็มีแบบจุด2 3 4 5 6 7มันแล้วแต่บางทีมันมีสตังค์มาเนี่ยผมนับไม่ได้ไหมพี่มันก็เป็นหลักนะ
สตังค์สตังค์นับสตังค์มันเป็นเงินมันเป็นเงิน
เออมันก็เป็นหลักอะเนาะก็จริงก็อยู่ที่ประมาณ6
น้ำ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 
หลักอะ ผม
ใช่ก็สรรพากรก็เข้ามาตรวจสอบกันได้
ก็ตอนนี้โดนอยู่แล้วครับผมตอนนี้จัดการเรียบร้อยหมดแล้วครับผมโดนไปค่อนข้างหนักด้วยครับ
ก็ เห็นอย่างเงี้ยไม่รู้นะกล้ามเปิดบริษัทนะเว้ย
ใช่ครับผมก็คือผม
บริษัทชื่ออะไร
บริษัทชื่อต้นกล้าเอ็นเตอร์ไพรส์
ต้นกล้า
เอ็นเตอร์ไพรส์
ผม
เอ็นเตอร์ไพรส์
ดูหนัง
ชื่อโคตรหรู
ไอ้นั่นไงไอ้หนังไอ้ก็เทมอ่ะไอ้ที่แบ็คแมนอ่ะแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ของเขาเวเอ็นเตอร์ไพรส์ใช่ป่ะ
อย่าขับร่อนนะเขาถามว่ามา
อ๋อเขาเห็นครับไงเขาไม่บอกยาที่เนี่ยเข้ม
ยามเขางงครับขับรถเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขางงไง
ล่าสุดพี่แอบเห็นน้องคนที่ว่าเป็นคนสำคัญคนรู้ใจเนี่ย ล่าสุดก็เห็นทำ stream ด้วย
ก็คือไหนๆเราก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วไงนึกออกไหม
ทำอย่างนี้คือทำ
ทำคือแบบเราทำ stream อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็คือแบบเรามีฐานแฟนคลับของเราอยู่อันน้อยนิดก็เถอะ
อ่า อ่าโอ้โห
เราก็แบบพยายามแบบว่าแบบเอ้ยเขามานั่ง stream ดูไหมอะไรเงี้ยระหว่างที่เราทำอย่างอื่นอยู่เราเคลียร์งานอื่นอยู่เราเลยแบบว่ากลายเป็นว่าแบบ
อืม อ่า
stream เล่นๆขำๆของเขาอะไรเงี้ยครับผมมันก็โอเคอยู่
อืม ช่องน้องชื่ออะไร
โอลิฟจุ๊บ
โอลิฟจุ๊บ
ใช่
จุ๊บคายา
จุ๊บผมเลยพี่
ไอ้
อ่า
ไอ้คิมเมนโนเตอร์อ่ะคือเพลงผมด้วยนะ
อนาคตมีแผนยังไงอยากมีอยากอะไรที่อยากทำอีกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆอ่ะถ้าทุกคนเคยติดตามก้าวจะรู้ว่าก้าวเคยทำทีวีสปอร์ตมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ก้าวก็แบบว่ายุบไปแต่
อ่า TK e Sport
ถูกต้องครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยผมบอกเลยว่าทีม Free Fire อาจจะมีมาอีกแน่นอน
เฮ้ย
<coughs> พูดแค่นั้นก่อน
พูดเป็นเล่น
พูดแค่นั้นก่อนดีกว่า
พูดเป็นเล่น
เอ้ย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 
พูดเป็นเล่นนะ พี่ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวคือพี่รู้จักก้ามาก็นานเนาะหลายปีเนาะ
ครับ ครับผม
น่าจะ5 6 5 ปีได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ตั้งแต่ตอนทำแรกๆเลยแหละ
พี่กล้าพูดนะครับว่าน้องก้าเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่พี่รู้จักวันตั้งแต่วันแรกอะยังไงทุกวันเนี้ยก็ยังแบบปกติต่อให้แบบน้องจะแบบมีฐานะเปลี่ยนไปมีทรัพย์สินเยอะแค่ไหนอะไรยังไงแต่น้องก็ยังเป็นน้องน้องก้าที่น่ารักเหมือนเดิม
ถูกผมไม่สามารถแซงอายุพี่ได้
มึงด่ากูแก่แหละ
ไม่ใช่ก็คือแบบต่อยังไงเราคือเราก็ไม่สามารถแซงพี่ได้ไงในส่วนอายุ
เอาง่ายๆคือ
อ่า
กล้าน่ารักไม่ถือตัว
ครับ
กล้ามีอะไรแนะนำน้องๆหรือแบบเพื่อนๆหรือสตรีมเมอร์คนอื่นไหมเออ
จริงๆอ่ะการวางตัวเป็นสิ่งสำคัญผมคิดว่าในวงการนี้นะทัศนคติต่างๆผมเป็นคนชอบอย่างนี้เพราะว่าบางคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าถ้าเราวางตัวไม่ดีอีโก้สูงแบบชอบ
อืมอืม
พอตัวเองดังขึ้นมาหน่อยปุ๊บเรามีชื่อเสียงขึ้นมาปุ๊บเราก็ข่มคนอื่นอะไรเงี้ยสุดท้ายอ่ะอย่าลืมว่าไอ้พวกเนี้ยมันมาไวไปไวครับชื่อเสียงเรามันอยู่ได้ไม่ยั่งยืนหรอกครับผมแต่มิตรภาพกับเพื่อนผมคิดว่าเป็นการ collab ต่างๆกันเนี่ยมันสำคัญ
อืม
อันนี้สำคัญเลยผมว่า
สุดท้ายแล้วฝ้า <laughs> ฝ้าเฉยเลย
เรานี่หน้าขึ้นฟ้าเลยนะเราเนี่ย
กล้าฝากผลงานหน่อยครับว่า ตอนนี้มี channel อะไรยังไงที่ไหนทำอะไรอยู่บ้างทั้งรวมถึงเรื่องของตัวเองแล้วก็ของหวานใจด้วยนะ
เอาของกล้าก็ได้
อ่า
ก็กล้า stream อยู่ที่แฟนเพจ Facebook ชื่อต้นกล้านะครับผมนะแล้วก็ช่อง
ครับ
YouTube ก็ชื่อต้นกล้าเหมือนกัน TikTok ก็ชื่อต้นกล้าเหมือนกันนะครับผม
TikTok ก็มี
ต้นกล้าหมดจริงๆ
มีอะไรอีก Instagram
Instagram ก็ต้นกล้า .knp ครับ
มี Twitter
ทวิตเตอร์นี่เอาไว้สมัครอย่างเดียวพี่เอาไว้สมัครอย่างเดียวเราไม่ต้องติดตามผมแบบแฝงตัวตนอยู่
อ่า แล้วก็ stream ทุกวันตอนกี่โมงถึงกี่โมง
ทุกวัน 6 โมงเช้าถึง10 โมงครับโดยประมาณประมาณนั้นเลยทุกวัน
อ่า
นาน
ก็
อ่าฮะ
มากเลยนะถือว่า
ช่องพี่หมวยก็โอลิฟจุ๊บ
เอ้ย
ฝากเดี๋ยวพี่เจ
ฝากช่องแฟนนิดนึง
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
อย่าลืมขึ้นนะพี่เจขึ้นตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นช่องพี่หมวยคนเดียวเลย
ของผมด้วยพี่แหม
คนตามเยอะแล้วไง
อ๋อโอเคโอเคไปช่องนู้นบ้างดีกว่า
<laughs> ก็น่าจะประมาณนี้เนาะพอของคอก็คลิปต่อไปเราไม่บอกว่าจะเป็น
ครับผม ได้
ไม่บอก
ใคร รอลุ้นกันไป
ก็คิดเอาอะครับน้องๆผมไปแค่นี้แล้วอะ
คือมันไม่ใช่ว่าเราจะมีแค่ นักกีฬา PUBG Mobile นะนี่เราข้ามมาสตรีมเมอร์เบอร์ใหญ่ Free Fire แล้ว หรือน้องๆทางบ้านอยากให้คลิปต่อไปอ่ะเป็นใครคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
ได้เลย
เดี๋ยวคนไหนที่เราพอจะติดต่อไปชักชวนไป
มีก็ได้
เฮ้ยแบตหมดปะ
ดักจับเขามาได้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันประมาณนี้
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นใครก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม อย่าลืมกด subscribe ช่อง Infinity ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ